สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็คำทำนายอาจจะสลับสับฝั่งก็ได้ระหว่างตัวตนของคุณแล้วก็ เขานะคะ ให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกด Super Thanks หรือกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ราชาถือเหรียญ โอ้ ราชาถือเหรียญขึ้นมาใบแรกดีมากๆเลยนะคะ เจ็ดถ้วย หนึ่งดาบ เดอะฟูล เก้าดาบ สามไม้เท้า เดอะเฮอร์มิต สิบดาบ Justice หกเหรียญ พลังงานของชาวลัคนาราศีมีน บางคนคุณเป็นคนรวยนะคะ ราชาถือเหรียญขึ้นมาใบแรกนะคะ คุณเป็นคนรวยมั่งคั่ง มีเงินมีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะ ใจดีใจบุญด้วยนะคุณอะบางคนนะชอบทำบุญ ชอบสร้างบุญสร้างบารมี ชอบให้ทาน ชอบไหว้พระสวดมนต์นะคะ หรือบางคนถ้าคุณคิดว่า ฉันยังไม่รวยเลย ไม่เห็นฉันจะรวยเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าในตอนนี้คุณยังไม่รวยในอนาคตวันข้างหน้าคุณจะรวยนะคะ คุณไม่มีบ้าน คุณจะมีบ้าน ไม่มีรถ คุณจะมีรถ หรือถ้าคุณไม่ได้รวย คุณอาจจะ มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้นะคะ คุณจะมีเงินใช้เงินจ่ายแบบไม่ขาดมือ ชีวิตจะมีความสุขสบายมากกว่านี้นะคะ คุณเป็นคนโสดที่สบายๆนะคะ เห็นไหม เดอะฟูลคือความสบายอกสบายใจ ลันลาจะไปเที่ยวไหนก็ได้ไปนะคุณนะบางคนนะ นะคะ เป็นคนโสดแบบใช้ชีวิตแบบมีความสุขกายสบายใจ คุณเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเข้มแข็งแข็งแกร่ง เป็นคนที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว นะคะ และเป็นคนที่มีเหตุและผล ชอบความยุติธรรม รักความยุติธรรม รักความถูกต้อง ชาวลัคนาราศีมีนในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะคะ สิบดาบขึ้นมาแล้วก็เก้าดาบ นะคะ บางคนเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ คนของคุณทำร้ายหัวใจคุณทำร้ายจิตใจคุณ จนคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดกับความสัมพันธ์ในครั้งนั้นอย่างหนักนะคะ บางคนถึงขั้นทำใจไม่ได้ หันหน้าเข้าหาธรรมะ หันหน้าฟังธรรมะ หรือบางคนไหว้พระสวดมนต์ ทำใจสงบสงบนิ่ง นะคะ เอาธรรมะเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ หลังจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักของคุณกับเขามาได้จบสิ้นลง คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากขึ้นในเรื่องของความรัก นะคะ คุณไม่ได้รักใครง่ายๆนะ คุณคิดว่า ถ้าคุณจะรักใครสักคน คนคนนั้นจะต้องมาเป็นคนรักที่จริงจังจริงใจกับคุณรักเดียวใจเดียวกับคุณเท่านั้น คุณถึงจะเปิดใจนะคะ ถ้าใครก็ตามที่มาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ มามีพลังงานลบๆใส่คุณ มาทำให้คุณเสียใจคุณไม่เอานะคะ เหมือนความรักที่คุณได้พบเจอที่ผ่านมา คุณไม่เอาอย่างเด็ดขาด ถ้าพบเจอความรักแบบนี้ คุณคิดว่าคุณขอเป็นโสด เป็นโสดอยู่คนเดียวสบายใจกว่าตั้งเยอะอะไรประมาณนี้นะ แต่คุณก็ไม่ได้ปิดใจนะคะ คุณก็รอคอยคนที่ใช่ของคุณอยู่นะ เห็นไหม สามไม้เท้าคือรอคอยคนที่ใช่นะคะ คุณคิดว่า คุณจะไม่ขวายคว้า จะไม่ขวนขวายหาความรักนะคะ คุณจะตั้งใจทำงานทำมาหากินของคุณใช้ชีวิตคนโสดแบบสบายๆ และคุณก็รอคอยคนที่ใช่ของคุณ คนที่จะเข้ามาเป็นคนรักที่ รักเดียวใจเดียวให้ความยุติธรรมกับคุณ ให้ความรักความอบอุ่นความสบายใจกับคุณเท่านั้น คุณถึงจะเปิดใจ คุณก็รอคอยคนคนนั้นอยู่นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกับเขากันนะคะ เรามาดูว่าคุณจะได้พบได้เจอคนรักแบบไหน คนมีอีโก้หรือคนใจดีนะคะ เขาอยู่ในธาตุไหนราศีไหน เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ขอดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีมีนหน่อยค่ะ เก้าถ้วย โอ้โห ชาวลัคนาราศีมีน คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ก็เคยผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ เมื่อคนคนนี้เขาจบกับความรักมา แล้วเขาก็มาโฟกัสในการดูแลเอาใจใส่ตัวเอง รักตัวเองนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเขาเยอะแยะมากมาย แต่เขาไม่ได้สนใจใคร เห็นไหม เขากอดอกอยู่ รอคอยคนที่ใช่คนรักที่ดีของเขา ที่จะมาเป็นคู่เขาอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิตเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเขาอะ ที่จะเข้ามาล้อเล่นกับความรู้สึก เขาไม่ได้สนใจใครเลยนะคะ คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ ก็อาจจะอยู่ในธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เหมือนคุณเลยนะคะ แล้วก็ บางคนคุณจะได้พบได้เจอคนรักของคนคนนี้ ชายรักชายหญิงรักหญิงก็เป็นไปได้นะคะ Justice คนคนนี้เขาเป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุและผล นะคะ ก็เป็นคนที่ชอบความยุติธรรม รักความยุติธรรม รักความถูกต้อง เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามามีความรักที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง ความรักที่มีความยุติธรรมให้กับคุณนะคะ แปดดาบ คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ เห็นไหม เขามัดตามัดตัวของเขาหมดเลย เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณเพราะว่าเขา พบเจอกับความรักที่พังมาก่อนนะคะ จึงทำให้เขาแบบว่า มีความคิดที่ถ้าเขาได้พบเจอความรักที่ดี เขาจะมาหยุดอยู่กับคนรักของเขาก็คือคุณนะคะ เมื่อคนคนนี้เขาพบคุณแล้วนะ เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ เขาจะไม่มองหาใครแล้ว นะคะ เห็นไหม เขาเคยผิดหวังแล้วก็เสียใจในเรื่องของความรักมานะคะ ความรักพังความรักไปต่อกันไม่ได้ เขาก็ได้หรือคู่ของเขาก็ได้ ที่ทำลายความรักความสัมพันธ์ในครั้งนั้นจบไปพังไป จึงทำให้เขามาโฟกัสในการดูแลเอาใจใส่ตัวเองนะคะ หกดาบ โอ้ คนคนนี้เขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เมื่อเขาเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะเข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณ พร้อมดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดี เห็นไหม เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะ ถ้าในตอนนี้คุณน่ะ พบเจออุปสรรคและปัญหาเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตาม เมื่อคนคนนี้เข้าเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เขาจะพาคุณออกจากมรสุม ออกจากอุปสรรคและปัญหา ไปใช้ชีวิตที่มีความราบรื่นราบเรียบนะคะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายนะคะ The Sun โอ้ คุณจะได้พบเนื้อคู่นะคะ The Sun คือไพ่แห่งการเป็นเนื้อคู่ คนคนนี้เขาเป็นคู่ของคุณนะคะ เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเลยนะ เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสว่างไสว เขาจะเข้ามามีแต่ความรักที่สวยงาม ความรักที่มีแต่ความสบายใจให้กับคุณเท่านั้นนะคะ เหมือนพลังงานของเขาคล้ายๆกับว่าเขาเจอกับความรักที่พังมา ทำให้เขาเป็นคนที่ถ้าเขาได้เข้ามารักคุณแล้ว เขาจะเข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณ จะมาหยุดอยู่ที่คุณ จะมาเป็นคนรักที่ดีของคุณนะคะ Magician โอ้ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ฉลาด สติปัญญาดี ไหวพริบดี มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่รอบรู้ ถ้าเขาได้รักใครแล้วเขารักจริง จริงจังจริงใจนะคะ เป็นคนที่รักคนยากบอกได้เลยคนคนนี้นะ ถ้าเขาได้รักใครแล้วเขาจะทุ่มเทหัวใจของเขาทั้งหมดให้กับคนรักของเขา แต่เพียงผู้เดียวนะคะ เห็นไหม Infinity อยู่บนศีรษะของเขานะคะ เขาจะเข้ามารักคุณแบบไร้เงื่อนไข รักคุณตลอดไป รักคุณแบบไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เจ็ดดาบ ชาวลัคนาราศีมีนบางคนมีคนแอบรักแอบชอบคุณอยู่นะนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เดียวกับคุณก็ได้นะคะ ที่กำลังแอบรักแอบชอบคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ หนึ่งถ้วย โอ้ คนคนที่เขาแอบรักแอบชอบคุณจริงๆนะ เห็นไหม ในหัวใจของเขาเขารักคุณนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะเข้ามารักคุณ เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ เป็นความรักที่ดีของเขา ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาเป็นของขวัญให้กับเขา นะคะ คุณคือคู่ของเขา เขารักคุณนะคะ The Hermit เห็นไหมคนคนนี้ที่เขาแอบรักแอบชอบคุณนะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าในหัวใจของคนคนนี้ที่เขาแอบส่องแอบมองคุณ เพราะว่าเขารักคุณนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับการเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางทุกชนิดนะคะ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับข้าราชการนะคะ ข้าราชการทุกชนิดนะคะ ทหารตำรวจผู้พิพากษา ทนายความอัยการได้หมดเลยนะคะ Chariot ชาวลัคนาราศีมีนบางคนคุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณคนนี้ เขาเป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม คุณกับเขาแตกต่างกันนะ เหมือนหยินกับหยาง สีขาวกับสีดำ บางคนแตกต่างกันด้านอายุ บางคนแตกต่างกันด้านสถานการณ์ด้านการเงิน บางคนแตกต่างกันด้านสถานการณ์ทางด้านสังคมนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะแตกต่างกันมากแค่ไหนก็ตาม เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ ความแตกต่างของคุณกับเขาอะจะเหมือนหยินหยาง จะลงตัวเข้ากันได้อย่างสบายๆนะคะ เพราะคุณกับเขาเป็นคู่กัน เป็นเนื้อคู่กันนะคะ แปดไม้เท้า โอ้ เห็นไหมชาวลัคนาราศีมีนบางคนคุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณคนนี้ จากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ เห็นไหมเขาเป็นคนทางไกล ไพ่แห่งคนทางไกลขึ้นมา แต่บางคนก็จะได้พบได้เจอคนรักหมู่บ้านเดียวกันนะ เพราะว่าแม่หมอดูพลังงานรวมนะคะ มันขึ้นมาหมดเลยทั้งทางใกล้และก็ทางไกล หมู่บ้านเดียวกัน หมู่บ้านใกล้เคียงกันนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ แต่เป็นไม้เท้านี่คือ คนทางไกล บางคนอยู่คนละทวีปซีกโลกนะคะ หรือเป็นคนไทยเราก็ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ หรือเป็นคนไทยเราที่อยู่ต่างจังหวัด ต่างอำเภอต่างตำบลก็เป็นไปได้นะคะ เมื่อคนคนนี้เดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะเข้ามาลูกคุณอย่างหนักนะคะ เขาจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะให้พุ่งไปข้างหน้าลุดไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ เจ็ดเหรียญ โอ้ คนคนนี้ก็เป็นคนที่ขยันนะคะ ทำงานเก่ง ทำงานอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างใจจดใจจ่อ เขาจะเข้ามา รดน้ำพรวนดินให้ความรักของคุณกับเขาเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ สี่ไม้เท้า โอ้ ชาวลัคนาราศีมีน บางคนคุณจะได้สละโสดนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาแล้ว ไพ่สี่ไม้เท้าคือไพ่แห่งการแต่งงานนะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณศึกษาดูใจกับคุณพูดคุยกับคุณได้สักพักหนึ่ง เขาอาจจะมาพูดมาคุยกับคุณถึงเรื่องการแต่งงาน มาขอคุณแต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายถึงขั้นจดทะเบียนสมรสกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ หกเหรียญ โอ้ หกเหรียญแล้วก็ The Hermit ขึ้นมาตรงกันนะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดีใจบุญชอบทำบุญชอบสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ให้ความรักความอบอุ่นความสบายใจกับคุณนะคะ เห็นไหม เหมือนเขาถือเหรียญอยู่เอามอบให้กับคุณนะคะ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกัน คนคนนี้เขาจะพาคุณท่องเที่ยว ไปทำบุญกันสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกัน ไปเที่ยวต่างประเทศกัน ไปฮันนีมูนกันนี่เขาจะพาคุณท่องเที่ยวนะคะ หกไม้เท้า คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็ได้นะคะ เห็นไหม เขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ คนคนนี้เมื่อเขาเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะเข้ามาเอาชนะหัวใจของคุณ จะเข้ามาขอคุณแต่งงานอยู่กับคุณเป็นครอบครัวให้ได้ คนคนนี้นะ สามถ้วย เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขที่สุด เมื่อเขาเข้ามาแล้วนะ เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ เขาจะพาคุณออกงานออกสังคมของเขา พาคุณไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่เขา ญาติพี่น้องเขา เพื่อนฝูงเขา พาคุณไปกินเลี้ยง และก็เป่าประกาศให้ทุกคนบนโลกใบนี้รู้ว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา ที่จะเข้ามาเป็นภรรยาเป็นสามีของเขา เป็นแม่ของลูกเขา เป็นพ่อของลูกเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิตนะคะ และคนคนนี้เขามองคุณว่า คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ทำให้เขามีความสุข นะคะ คุณเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งแฟน เป็นได้ทั้งคนรัก คุณเป็นให้กับเขาได้ทุกอย่าง ทำให้เขาอยากจะได้คุณไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา คุณคือความสุขของเขานี่เขารักคุณนะคะ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วนะ เขารักคุณ เขามั่นใจแน่ใจชัดเจนในหัวใจของเขาเลยนะคะว่า คุณนี่แหละคือเนื้อคู่ของเขา คือคู่ของเขานะคะ The Emperor เห็นไหมคนคนนี้เขาเคยผ่านประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมดแล้วนะคะ ก็เป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง เหมือน เขาเป็นคนที่มีอีโก้คนคนนี้นะ คนมีอีโก้คนนี้ เขาจะไม่ใช้อีโก้กับคุณนะคะ เพราะว่ามี The Hermit แล้วก็หกเหรียญขึ้นมา ดูภายนอกของเขาเข้มแข็งแข็งแกร่งเหมือนคนมีอีโก้ แต่ภายในใจลึกๆของคนคนนี้เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่มีเหตุและผล เป็นคนที่ชอบสร้างบุญสร้างบารมี จิตใจดีงาม คนคนนี้นะ เข้มแข็งแข็งแกร่งเหมือนคล้ายๆกับว่า เขาเป็นคนที่ภูมิฐานนะดูดีมีเสน่ห์คนคนนี้นะ ดูดีมากๆเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อคนหนึ่งนะคะ เห็นไหมคนคนนี้เขาเคยจบกับความรักมา เขากับคู่ของเขาอะ ทะเลาะกันนะคะ ไม่ลงรอยกันทะเลาะกันทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับคู่ของเขาที่ผ่านมาต้องจบกันไปพังกันไปนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนบางคนคุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะคะ น้อยกว่าคุณมากๆเลย เขาเป็นเด็ก นิสัยเหมือนเด็ก ขี้หึงขี้หวงขี้น้อยใจคนคนนี้นะ นะคะ บางคนก็จะได้พบได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าคุณ บางคนก็จะได้พบได้เจอคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ ได้พบเจอแตกต่างกันไปนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในในธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพฤหัสบดี ชาวราศีเมษลัคนาเมษ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ อัศวินถือถ้วย โอ้ เห็นไหม คนคนนี้ก็กำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ กำลังจะข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขา นำความรักที่ดีของเขา ความรักที่เป็นกัลยาณมิตรของเขามามอบให้กับคุณนะคะ สิบถ้วย โอ้ คนคนนี้เขาจริงจังจริงใจกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาคิดกับคุณไปไกลถึงการที่อยากจะมาแต่งงานกับคุณ อยากจะมาลงหลักปักฐานกับคุณ อยากจะมาอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอยู่บ้านหลังเดียวกับคุณ อยากมีความสุข อยากมีความมั่นคงนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขที่สุดนะคะ เพราะว่าสิบถ้วยคือความสุขล้น ความสุขที่สุดๆแล้วนะคะ ราชินีถือไม้เท้า คนขยัน คนคนนี้นะขยัน เป็นคนมีเสน่ห์ และเขาก็มองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ขยัน ทำงานเก่ง นะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายแบบนี้หายากเหลือเกิน คุณสวยคุณหล่อ คุณดูดีเฉิดฉายนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายแบบนี้หายากเหลือเกิน จึงทำให้เขาไม่ยอมปล่อยคุณเห็นไหม เขาก็เหมือนน้องแมวตัวนี้นะ เมื่อเขาได้พบได้เจอคุณแล้วนะ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณ เขาจะเข้ามาหึงมาหวงคุณนะคะ เพราะว่าเขารักคุณ อัศวินถือไม้เท้า คนคนนี้ดูภายนอกของเขาเข้มแข็งแข็งแกร่ง แต่ภายในใจของเขามีความอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ ก็จะมาพูดมาคุยกับคุณด้วยภาษาดอกไม้ คำพูดคำจาของเขาเมื่อเขาพูดกับคุณนะ ทำให้คุณสามารถเคลิบเคลิ้มได้เลย เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่พูดเก่ง เอาใจเก่ง นะคะ เมื่อคุณกับเขาได้รู้จักกันแล้ว คนคนนี้เขาอยากจะมาพบมาเจอคุณ ตัวเป็นๆนะคะ เขาอยากจะมาเที่ยวบ้านคุณ หรือถ้าเขาไม่ได้มาเที่ยวบ้านคุณ เขาอาจจะให้คุณไปเที่ยวบ้านเขาก็ได้ ประเทศเขาก็ได้ ส่งตั๋วเครื่องบินให้คุณ หรือซื้อตั๋วรถให้คุณ เดินทางไปพบไปเจอเขาก็เป็นไปได้นะคะ สองถ้วย โอ้ ดีมากๆเลย สองถ้วยมาสรุปนะคะ คนคนนี้เมื่อเขาได้พบได้เจอคุณแล้วนะ เขารักคุณนะคะ เห็นไหม คุณก็รักเขานะ คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ คุณกับเขาเป็นคู่กัน เมื่อคุณกับเขาได้พบได้เจอกันแล้ว คุณกับเขาจะรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดต่อกันและกัน พลังงานของคุณกับเขาจะดึงดูดเข้าหากันและกัน เพราะว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะคะ คู่บุญคู่บารมี ดังนั้นเมื่อคู่บุญคู่บารมีได้มาพบมาเจอกัน พลังงานของคุณกับเขาจะดึงดูดเข้าหากันและกัน ให้คุณกับเขารู้สึกว่า ทำไมพูดคุยกับคนคนนี้แล้ว ทำไมรู้สึกว่า มีความสุขกายสบายใจ มีความอบอุ่น มีความสบายใจ มีความปลอดภัย อย่างบอกไม่ถูก ไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ หัวใจของคุณกับเขาจะฟองฟู หัวใจของคุณกับเขาจะฟองโต คุณกับเขาจะรู้สึกว่ารักกันมากเหลือเกินนะคะ ไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลย อะไรประมาณนี้นะคะ คุณกับเขาจะรักกันเห็นไหม มองตากันรู้ใจกันเลย เอากันออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงกันถึงหากันอยู่ตลอดเวลา ส่องกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่สามารถที่จะเอากันออกจากใจได้เมื่อพบเจอกันแล้วนะ รักกันนะคะ หัวใจของคุณกับเขาทั้งสองดวงจะหล่อล้อม สมัครสมานกลมเกลียวกันและกัน คุณกับเขาจะรักกัน ความรักที่โรแมนติกให้แก่กันและกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนบางคน ตอนนี้คุณได้พบได้เจอแล้วนะ คนคนนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ติดต่อสื่อสารพูดคุยขึ้นมานะคะ ตอนนี้คุณได้พบได้เจอแล้ว คุณกำลังจะศึกษาดูใจกันอยู่ รักกันอยู่ตอนนี้นะ รักกันมากตอนนี้นะ คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ ศึกษาดูใจกันอยู่ สองคุณนะ เขาก็ส่องคุณ คุณก็ส่องเขานะคะ ถ้าคนคนนี้เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ ในอนาคตวันข้างหน้าคุณกับเขาจะได้แต่งงานกันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม สิบถ้วยขึ้นมานะคะ คุณกับเขาจะได้แต่งงานกัน คนคนนี้ก็จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขที่สุด เขาจะเข้ามารักคุณ มีความรักที่เป็นกัลยาณมิตรกับคุณ เขาจะเข้ามาให้ความรักความอบอุ่น ความสบายใจกับคุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าความรักของเขาในครั้งนี้ มีแต่ความปลอดภัย มีแต่ความสบายใจ เขาจะเข้ามารักคุณ มอบความรักที่โรแมนติกให้กับคุณนะคะ หรือชาวลัคนาราศีมีนบางคน ถ้าคุณยังไม่ได้พบตอนนี้นะ คุณจะได้พบเมื่อถึงเวลานะคะ เมื่อถึงเวลาที่ใช่ เวลาที่เหมาะสม เวลาที่คู่ควร คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ คู่ของคุณ เนื้อคู่ของคุณ อาจจะช้าหน่อยนะคะเพื่อนช้าแต่ชัวร์ ช้าๆได้พร้าเล่มงามอย่างแน่นอน เพราะคนคนนี้เขาเป็นคู่ของคุณ เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะเข้ามามีแต่พลังงานดีๆให้กับคุณ เขาจะไม่มีวันทำให้คุณเสียใจนะคะ เขาจะเข้ามารักคุณ จะสมัครสมานกลมเกลียวกับคุณ จะอยู่เคียงข้างคุณ มีความรักที่โรแมนติกหอมหวานให้กับคุณนะคะ นี่คือพลังงานความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกคนพบเจอความรักที่ดี เหมือนไพ่ขึ้นมานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ